ว้ายพี่เกดขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วย
เดี๋ยวไปเอามาจากไหนเนี่ยน้ำหนักน้อยเนี่ย
แล้วถ้าสมมติว่า
ถ้าสมมตินะ
ถ้าสมมติว่าคุณแต่งไปแล้วสักจนกระทั่งแก่แล้วนะน้ำหนักคุณตั้งแต่ตอนคุณไปจีบ กับน้ำหนักปัจจุบันที่
หัวเราะคนเดียว
เดี๋ยวมาม่าอย่าเพิ่งขำนำสิครับมา
เห็นไหม
ม่าเล่าให้ฟังก่อนอย่าเพิ่งขำนำ
ยังพูดไม่จบหัวเราะแล้วอ่ะ
ต้องน้ำหนักเท่าเดิม
โอ
โหพี่รุ้
ย ก็ไม่ขนาดนั้นปะวะเฮ้ยเดี๋ยวน้องผมสงสารน้องมากเลยอ่ะแดดมันแรงไหม
ผมยังสงสารตัวเองอยู่เลยพี่
เรา ขยับขึ้นมาข้างหน้าไหม จะได้เห็นเป้าใกล้ๆเอ้ยไม่ใช่เห็นแบบใกล้ๆกันหน่อย โอเค
อ่ะแล้วมีอะไรอีกมาม่าคือต้องน้ำหนักคงที่คงเส้นคงวาหุ่นดียังไงต้องหุ่นดีอย่างนั้นมาตลอดเฮ้ยพี่แต่ว่าเวลา
สมมติว่าตอนแต่งเนี่ยน้ำหนัก35
พี่คนหรือกระดาษครับ คนนะไม่ใช่ standee พี่
ล้อเล่น มันก็ไม่ถึงขนาดว่าต้องแบบผ่านไปหลายๆปีมันต้องเท่าเดิม แต่ก็ไม่ใช่แบบไม่ดูแลตัวเอง
อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่สมัยก่อนอาม่าแต่งงานมาเนี่ยนะสมัยตอนที่ยังไม่มีเราเนี่ยนะอาม่าหนักเท่าไหร่ครับ
ครับ
ช่วงแต่งตอนนั้นก็43
อาม่า
โห
เอามาใกล้ๆหน่อย
44 43 44 กิโล
แล้วตอนนี้หม่าม้าให้เท่าไหร่ครับ
เฮ้ย
ตอนนี้เขาไม่บอก
ไรไม่มีมารยาทถามน้ำหนักตอนนี้ได้ยังไง
ใช่ เขาไม่บอก
อ๋อหม่า
เพราะว่าเขา
ตอนนี้
ม้าบอก
ไม่ชั่งแล้ว
หม่าม้าแค่บอกว่าอ๋อเมื่อก่อนเป็นครึ่งซีกของทุกวันนี้แค่นั้น
เ
ใช่ใช่ใช่
แหละ
ขาห้ามถามน้ำหนักผู้หญิง
ตอนนี้กำลังจะลดใช่ไหม
ก็บอกแล้วว่าประมาณนั้นเอา60มั้งเฮ้ย
อ๋อ อ้าว
ถึงป่ะไม่ถึง
ไม่ถึงหรอก
แต่รูปร่างดีจะตาย
ไม่ถึง
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
คือเป็นคนชอบคนดูแลตัวเองเท่านั้นแหละนะครับเพราะว่า
แล้ว ฮะเพราะว่า
อะไรขา
หนักเท่าไหร่คะลูก
โอ้โหเดี๋ยวน้องซัดคาฉะเต็มปากเลยวะ
จริงป่ะนี่น้องกินข้าวฉายจริงเหรอ
เฮ้ย
ถึงว่าเรามายืนตรงนี้ไม่ไปไหนเลย
มีหน้าช่วยหน้าแดงๆ
ไม่ใช่มั้งไม่ใช่คาฉะมั้ง
มันสีใช่อ่ะสีมันใช่
อ๋อน้ำแอปเปิ้ลน้ำแอปเปิ้ล พี่รุจเนี่ยมองน้องเขาทำโอ้โหพี่รุจ โลกไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกพี่จริงๆ
ผมไม่ได้บอกว่ามันแย่ แต่ผมเห็นโอ้ดู
โอ้น้อง คือข้างหลังอาจจะเป็นคือตอนนี้น้องแบบกำลังแบบเช็คสภาพผิวริมฝีปากตัวเอง
เอามาต่อ อ่ะมีอะไรอีกไหม
มีอะไรอีกไหมหมามา
ถามต่อ
เอามีอะไรจะถามอีกไหม
เอาเรื่องเดิมไงสเปคไม่หมดนี่
เรื่องเดิมสเปคหมดหรือยังอ่ะแล้ว
สเปค
อย่างนี้สเปคส่วนตัวของหมามาล่ะครับ แล้วหมามาล่ะอยากได้แบบไหน
อยากได้ลูกสะใภ้แบบไหน
ไม่สน
ไม่สน
รู้สนคนไหนเราก็สนคนนั้นแหละ
ไม่ใช่
โอ้
แป๊บนึงนะ ไม่เชื่อ
ก็ไม่ต้องเชื่อ
อ้าว เดี๋ยวต้องเล่าแล้วแหละอย่างนี้แสดงว่าต้องมีแสดงว่ามีเรื่องขัดแย้งว่าเล่ามาพี่
ไม่เชื่อ ไม่จริง ผมขอตอบได้เลย
ทำไมล่ะครับ
สเปคที่แม่ชอบมี3ข้อ
มีอะไรบ้างครับ
1รวย
สมเหตุสมผลพี่
ถูกต้องเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่า เลี้ยงมาแพงนะ
ก็ต้องถอนทุน
เลี้ยงมาดีๆแบบนี้นะ แพงนะ ออกมาตั้งยากเนี่ยออกมาปุ๊บน้ำหนักขึ้นเลยเนี่ย ลำบากนะต้องถอนทุนคืน
มีต้นทุนที่เสียไปแล้วต้องเอาทุนคืน
แพง ใช่ต้องรวย
อย่างที่สอง
สอง เอาอะไรดี ชอบ คนเป็นหมอ
ชอบอะไร ชอบคนเป็นหมอ
แต่ว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะผมไม่เอาให้หรอก
เอา ทำไมพี่ไปตัดความหวังมาม้าอย่างนั้นล่ะครับ
เอาเลย เขาชอบเป็นคนชอบอะไรที่แบบ โอ้แบบว่าถ้าเกิดแก่ไปจะได้มีคนดูแลอะไรอย่างเงี้ย ใช่จริงๆไหมทุกคนก็เป็นแหละนะ
ก็แบบฝากผีฝากไข้ได้
สา ม
สาม
อะไรดีอะมา เปิดป้ายเราเนี่ยเปิดป้ายจำไม่ได้ เอาอะไรอีกอะไรอีก
สามสักอย่างหนึ่งเร็วมามา
ก็ชอบคนที่เรียบร้อย
อ้าวแล้วไหนบอกไม่มีไง
ไม่เยอะอะ
ก็คือเรียบร้อย
เรียบร้อยแบบว่า
มาเป็นร้อยนี่เรียบเลย
ไงไม่ต้องเถียง
อ๋อ
คือ
เขาพูดอย่างไรต้องอย่างนั้น ถ้าเขาจะเล่นเกมอย่ามากวน
เฮ้ย
อ๋อ
เดี๋ยว
เมื่อกี้มาม่า inner ล้วนๆเลยนะเมื่อกี้ inner ล้วนๆเลยนะ
ช่วยรักษาภาพผมด้วย ถึงแม้จะเป็นแม่นะเพราะว่าเราต้องทำงานด้วยกันอีกนานนะครับ
ไม่เสียหายหรอก
แสดงว่าพี่รุ้นนี่
ความหมายคือต้องการคนที่แบบเข้าใจกัน ความหมายมันแค่นี้เอง
ก็คือเข้าใจว่าตอนนี้พี่รุ้นเล่นเกมอยู่อย่ามายุ่ง
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นแล้ว ใช่
จริงอ่ะ
ใช่
เมื่อกี้ยังมีบัตรเติมเงินเกมอยู่เลยนะ
เดี๋ยวนี้เล่นหวย
อ๋อเล่นหวย
วันนี้มันชื่ออะไรแล้ว จะบ้าแล้วไม่ได้เล่น
โอเคขอบคุณมามาครับขอบคุณนะครับ
โอเค ครับเย้
หนูยังไม่จบกับคาชาดูใช่ไหม อันนี้คือจะบอกว่าพอพูดถึงสเปคไปแล้ว
ครับ สเปค
มี เรามาพูดถึง standee อันนี้บ้าง คือก่อนหน้านี้เรามีถามในแฟนเพจใช่ไหมว่า
ครับผม
เฮ้ยแฟนคลับของพี่รุจเนี่ยอยากให้พี่รุจเนี่ยแต่งตัวเป็นอะไรทำอะไรอะไรอย่างนี้แล้วบังเอิญมีคนคนหนึ่ง เขาส่งมาบอกว่าอยากให้แบบพี่รุจเนี่ย เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นช่างกล้องเป็นช่างถ่ายภาพให้แฟนคลับ แล้วเผอิญมันมาตรงกับไอ้
อ๋อ
standee ของเราพอดีตัวนี้เลย ตัวนี้เราเอามาจากรูปพี่รุจนั่นแหละตัวนี้ เราก็เลยอยากจะให้พี่รุจเนี่ยเป็นช่างกล้องจริงๆถ่ายรูปแฟนคลับจริงๆแล้วแฟนคลับคนนั้นนั่นแหละก็จะได้ถ่ายรูปกับพี่รุจด้วย
อ๋อ อืม อืม
คนนั้นคือใครนะ คนเล็ก อยู่หรือเปล่าวันนี้มาหรือเปล่า คนเล็กอากิวัสเนี่ยคุณเล็กอากิวัส หน้าแดงเชียร์คาชามากี่แก้วแล้วครับบอกมา
ผม เราต้องเตรียม Photoshop มาเพิ่มเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
เราเล่น
ปรับ ISO สูงๆให้มันแบบว่าเบิร์นไป
ไป แล้วกล้องผมหายไปไหนละอันนี้
กล้องขอกล้องให้พี่รุจด้วยครับ
นี่ยังถ่ายใช่ไหมเนี่ย
ต้องถ่ายจริงๆ
ผมจะบอกว่าผมไม่มีความสามารถในการถ่ายรูปคนเลยจริงๆคือเป็นคนถ่าย
เฮ้ยแต่ก็ เมื่อกี้
portrait ไม่ดี
เมื่อกี้ก็โอเค
ครับ
จริงๆอ่ะไหนเชิญพี่เล็กเลยครับชื่อพี่เล็กใช่ไหม พี่เล็กอากิวัส ขึ้นมาเลยขึ้นมาขึ้นมา ให้ผมอุ้มไหมพี่ เอาวีลแชร์ไหมครับ
มันแรงนะไอ้นี่มันไม่ธรรมดานะ เราจะให้พี่เขาโพสท่า ที่ยากสุดในชีวิตนี้ นะครับ
เอาไงดีเราจะโพสต์กับอะไรดีล่ะ
เอาไหมเอาไหม เอาพี่เอางี้ดีกว่าพี่ชอบอะไร
พี่ชอบอะไรตรงนี้ครับ
เอาเลือกมาจะเอารูปผม หรือจะเอาต้น ซากุระ หรือจะเอา standee สักตัวหนึ่งก็ได้แล้วแต่
หรือผมก็ได้
เราจะยืนคู่น้องเขาก็ได้
น้องบอกไม่เกี่ยวอะไรกับงานเลยมันไม่ได้รู้สึกว่ามางานนี้เลยถ้าถ่ายกับผม อันไหน
เฮ้ยพี่ เดินไปตัวนั้น